พุ่นละครับ อยู่ ตำบลไซบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเฮาพุ่นละ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายทำอยู่ที่สะพานข้ามน้ำสงคราม สามผงดงหนองบัว ตำบลสามผงอำเภอสงครามจังหวัดนครพนมครับ เบิ่งสถานการณ์น้ำมื้อนี้ครับท่วมขึ้นมาหลาย แต่ว่ามื้อนี้ทราบข่าวว่า น้ำกำลังลดลงครับมันบ่หลาย กำลังลด พี่น้องบ้านเฮาก็มาแต่หาอยู่หากินครับ ตามลำน้ำตามสายน้ำผู้ป่าหน้าน้ำก็พอได้อยู่ได้กินครับตอนช่วงนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพามาเบิ่งมาชม น้ำ เบิ่งครับวิวสวย สถานการณ์ตอนนี้ก็โอ้ย บ้านเฮาครับเจ้าไร่เจ้านานี่ครับท่วมมาแล้วครับเขาในแถวลุ่มน้ำนี่ แต่ว่าในที่โคกที่โน่นก็บ่ท่วมแล้วครับ ในการอยู่ แต่ว่าอยู่น้ำแถว ลุ่มๆที่ลุ่มๆนี่ครับหมดแล้วครับลุ่มน้ำสงครามเนี่ย ขึ้นมาแห้ง บรรยากาศตอนนี้ก็ รถ น้ำก็ไหลลงมาครับเดี๋ยวนี้ น้ำ กำลังไหลลงมาจากทางเหนือพุ่นแหล้วครับ บรรยากาศดีขนาดครับ เย็นจิตเย็นใจครับเพื่อนๆครับครับผมบดินทร์วรรณวงศ์เด้อครับจากนครพนม ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ